เน สา สา ยัง โส
คุณกินั่งอยู่ท้ายรถ นึกว่าใคร
มันนั่งไม่ได้ไม่ได้เก้าอี้ปวดขา เปิดทางอ่ะโทษนะคะขอ
ไปเยอะอยู่ รถเข้าไม่ได้
ยายอ้อย ไม่เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ก็บัง
หัวฉัน
โทษครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับท่านหนึ่งมาแล้วครับ ขอเปลี่ยนหลวงปู่หน่อย ได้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 
พระอุนั่ง
ท่านหนึ่งมาแล้วครับ
สาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันให้หลวงปู่ออกก่อนท่านหนึ่งจังตามมา
สาธุ สาธุ
หลวงปู่มาแล้วนะครับ หลวงปู่
เอา อยู่นี่ ตามมาลง
หลวงปู่ไปไหน
อะไรนะ
แปดแปดห้า
รถกอล์ฟทะเบียนไม่มีทะเบียนบ่ครับ รถไม่รถกอล์ฟแหมครับมีทะเบียนบ่ เลขหยังรู้บ่
ต้องถามพี่ตากล้องคนข้างหลังนะ จะรู้อยู่
หลวงปู่จะไปขึ้นรถตรงไหนนี่
นี่รถคันแปดแปดห้า
ท่านนั่งรถ กอล์ฟมาเพื่อมาให้ ญาติธรรมที่เดินทางมา ได้กราบไหว้นะครับได้ชมบารมีหลวงปู่ ดูนะ วิ่งตาม หลวงปู่อยู่คันหน้า เอ้า สวัสดีครับ คุณกินั่งอยู่ท้ายรถ นึกว่าใคร นี่หลวงปู่อยู่คันหน้านะครับ เราจะตามไป ตามหลวงปู่ไปนะครับ
หายใจไว้วิว หายใจแห้งไหล เยอะ
วัตถุมงคลหลวงปู่ศิลา ปูปุย นะ นั่นสังฆทาน ร้านขายสังฆทานร้านขายวัตถุมงคลหลวงปู่ครับ นี่ถ้าลูกน้องอาจารย์ดิ้นครับ ผู้กำกับจอยบัตร ผู้กำกับจอยบัตร
ครับ